ดิฉัน นางสาววภัสสา ศรีเถื่อน
ดิฉันวิมลรัตน์ บุญรอด
เราสองคนเป็นพิธีกรวันนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ฝันว่าอยากจะมีบ้าน แต่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการดีๆกันค่ะ
โครงการที่พูดถึงก็คือโครงการบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติค่ะ โครงการนี้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อให้คนที่มีรายได้น้อย รายได้ปานกลางสามารถมีบ้านได้จริงๆ ราคาก็ไม่แรง แถมยังผ่อนจ่ายได้สบายๆอีกด้วยค่ะ และเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังตัวแทนจากโครงการกันเลยค่ะ
ดิฉัน Nicha ดา เสถียรรอดค่ะ เป็นตัวแทนของโครงการเอื้ออาทร ซึ่งโครงการนี้มีขึ้นเพื่อให้ครอบครัว โดยเฉพาะครอบครัวที่มีรายได้น้อยถึงรายได้ปานกลางได้มีบ้านดีๆอยู่ค่ะ จุดเด่นหลักๆของโครงการนี้เลยก็คือผ่อนง่ายราคาสบาย ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินก้อนค่ะ มีหลายทำเลไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารชุด ทาวน์เฮาส์ค่ะ มีสภาพแวดล้อมที่ดีไม่อยู่ในชุมชนแออัดค่ะ ขั้นตอนการจองก็ง่ายๆเลยคือ หนึ่ง หาข้อมูลเกี่ยวกับโครงการที่เปิดขายค่ะ ตามเว็บไซต์ของการเคหะ หรือสอบถามที่สำนักงาน สอง เอกสารที่สำคัญ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน และก็สลิปเงินเดือนค่ะ สาม ยื่นเรื่องการจองบ้าน สี่ ถ้าอนุมัติแล้วก็มาทำสัญญาวางดาวน์ แล้วก็เริ่มที่จะผ่อนบ้านได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าโครงการเอื้ออาทรสร้างโอกาสให้ทุกคนที่อยากจะมีบ้าน มีบ้านเป็นของตัวเอง โดยไม่ได้เป็นแค่ความฝันค่ะ